จริงเหรอที่ความสำเร็จ มี pattern เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu MU-X. Originality redefined.
พบกันเร็วๆนี้ กับ All New Isuzu Mu X สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดตัวครั้งแรกในโลกวันพุธที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดข่าวสารก่อนใครกับเบียร์อีซูซุจัดให้ แล้วพบกัน